เรื่องเราชื่อเรื่องว่าอะไร
ครับ Ossan's Love Thailand ครับ
ครับผม
ครับ
เป็นไงบ้างกับ
ก็เป็นซีรีส์รีเมคจากของญี่ปุ่น ซึ่ง original ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีชื่อเสียงมาก
ใช่ครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จมากอะไรเงี้ยแล้วก็ทำหลายเวอร์ชันแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ทางเอิร์ธเองก็เคยได้ไปเป็นรับเชิญมาแล้วด้วย
รับเชิญครับผม
แล้วก็ได้มาเล่นอีกครั้งหนึ่งในเวอร์ชันไทยแบบว่ารูปแบบเต็มๆ
รีเมค
พอเป็นเวอร์ชันไทยมันมีการปรับเปลี่ยนอะไรให้ก็เข้ากับคนไทยบ้างไหมฮะหรือยังไง
ครับ จริงๆก็คล้ายคลึงเดิมนะเส้นเรื่องเดิมแต่ว่าอาจจะมีปรับของผมนิดนึงคือในเรื่องตัวคงเดชเนี่ยที่เป็น หัวหน้านะครับผม มีภรรยา แต่ว่าพอปรับมาเป็นในเวอร์ชันไทยเนี่ยเราเป็นพ่อม่ายแล้วก็มีลูกสาวที่น่ารัก
อืม
คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เลยมันเหมือนกับแบบลูกคอยดูแลพ่อมากกว่าพ่อคอยดูแลลูก <laughs> ใช่
น่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
น่ารัก
แสดงว่ามันคือเรื่องของเอิร์ธมิกอันที่แล้วป่ะที่มีแต่โปสเตอร์อะ
น่ารัก
ใช่ครับ
อ่าใช่
ที่มันมืดๆไอ้ที่มีเงาๆแค่นั้นใช่ไหม
ใช่ใช่แต่อันนี้มี
ใช่ครับ
อื
teaser แล้วมี
ม
pilot แล้ว
ใช
พู
่
เรียบร้อย
ดเต็มเลย
เอ
อ่
เออ
อ
า
ก็นิดนึงอะนะ
อ่า
เออ
เพราะว่า นักแสดงทุกคนคือทุ่มสุดตัวจริงๆ
อืม
ทั้ง ทีมงานด้วยบอกเลยทุกคนต้องชอบแน่นอนครับ
อืมจริงๆพอมันมารีเมคมามันจะต้องเหมือนต้นฉบับมากแค่ไหนเขา
ครับ
อืม
fix มา
ผมรู้สึกว่า มันมีเสน่ห์ของแต่ละเวอร์ชัน
อ่า
ใช่
ซึ่งเวอร์ชันญี่ปุ่นก็จะมีเสน่ห์ของเขาเวอร์ชันไทยก็จะมีเสน่ห์ของเราเอง
ครับ อืมใช่ใช่
ใช่
อะไรเงี้ย
ในฐานะที่เราเล่นรีเมคหลายเรื่องอยู่เนาะของเกาหลีของอะไรเงี้ยคือ
เออ
มันก็เคยมี case study เหมือนกันว่าพอมันเป็นแบบว่า shot by shot เลยที่เป็นแบบเกาหลี
อืม
shot by shot
อืม
บางครั้งพอมาเป็นคนไทยที่ดูถึงแม้คนไทยคนเดียวกันเนี่ยที่ดูเวอร์ชันแล้วชื่นชอบของเกาหลีพอมาเป็นคนไทยเล่นแล้วมาเป็นเวอร์ชันคนไทยดูมันจะไม่ได้อินไปเหมือนกับที่อินกับเกาหลีเขาเพราะฉะนั้น มันจะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ามากับให้คนไทยดูคนไทยแสดง ให้คนไทยดูศิลปะคนไทยศิลปะการแสดงของคนไทยในเรื่องราวที่ใกล้ตัวเขาที่สุด เพราะเนี่ยพอเรามันดึงมาที่เมืองไทย เรื่องราวมันควรจะยิ่ง touch หรือว่าใกล้ตัวเขามากกว่าที่เราไปดูเกาหลีอีก เพราะว่าอันนั้นคือเขาจะมีวัฒนธรรมแบบหนึ่งแต่เราก็จะมีวัฒนธรรมแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมบทก็ต้องทำงานกันค่อนข้าง
หนัก
หนักพอสมควรใช่ครับใช่
เอิร์ธมิกร่วมงานกับพี่ชาคริตเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยตื่นเต้น
กดดันไหม
เออ
อืม
โหสุด
ตื่นเต้น
หน้าเราเก่งมากเลยนะมิก
สุด
<laughs>
ซีนแรกเข้ากันคือผมหัวจุ่มพี่ชาคริตคุณ
อ่า
ใช่
หัวจุกหัวจุก
คิดดูแล้วผมจะรู้สึกยังไง
ไม่แต่เป็นแม่เหล็กนะมันไปกันเองนะ
อ่ะยังไง
เออใช่
พองัดกันแล้วมันซีนมันพาไปเพราะด้วยความที่ใช่เรารู้สึกได้
อ่ะคือยังไง
อุ้ย
ว่าเออ
ตัวเออ
มันเป็นซีนที่แบบเถียงเพื่อที่จะแย่งพี่เอิร์ธ
จะแย่งใช่
เออแล้วแบบมันใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันไปหัวจุ่มกันเฉยเลย
อื
มันต้องถึงเวลาแล้วแหละที่ต้องหัวจุ่มถูก
ม
ใช
ไหม
ใช่ใช่
่ ก็คือสนุกดีมากแล้วก็แบบ
คือต้องเขาเรียกว่าต้องเอาหัวขวิดกันตลอดเวลาแหละเรื่องนี้ใช่ต้องไม่ขวิดก็จูบกัน
อ่า
ครับ
ใช่จุ๊บกันตลอดเวลาเหม่งกันตลอดเวลา
จริงๆเอิร์ธมีความกังวลไหม เอ้ยไม่มิกมีความกังวลว่าต้องเข้ากับพี่ชาคริตแล้วต้องจ้องหน้ากันหรือว่าต้อง
อืม
กังวลครับเพราะว่าพี่ชาคริตไง <laughs> เขาคือพี่ชาคริต
โอ้ไม่ครับ ไม่แต่กลายเป็นผมมา relax มากเข้ากับน้องแล้วเหมือนเราช่วยกันพากันไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวเอิร์ธเองที่แบบว่าเป็น
เขาคือนักแสดงรุ่นแบบ ใช่
innocent อยู่ข้างหลังแบบมันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรอย่างเงี้ย scene มันน่ารักมันมีความน่ารักมากคือภายใต้ความน่ารักมันคือ character ทุกตัวผมรู้สึกว่ามันมีความจริงใจมันมีความจริงใจแล้วก็ซื่อตรงกับแล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองกับความรู้สึกมันเลยออกมามีความน่ารักแล้วมันอบอุ่นเนาะ
ใช่ครับ
เวลาเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่มิกคือการที่จะต้องเถียงวิชาคิดอะเออ
<laughs>
มันมีเก่งไหมหรือว่ามันมีเพราะพูดเร็วมากกว่าเดิมหรือว่ามันต้องลด speed ลง
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าแต่ตอนซีนเข้าฉากแรกเลยแบบ
อ่า
พูดผิด <laughs> มันเหมือนแบบเราตั้งใจเกินไปแต่ว่าแบบพอพี่ชาคริตแบบส่งมาคือรู้เลยแบบว่าเออรุ่นใหญ่เขาทำกันอย่างนี้แล้วมันทำให้เราแบบfeel ไปกับเขาแล้วก็เหมือนแบบอย่างที่พี่ชาคริตบอกว่ามันมีความอบอุ่นแล้วมันทำให้แบบการแสดงมัน
อ่า
flow มากแล้วก็ขอบคุณจริงๆครับ
โอ้โหยินดีมากยินดีมากขอบคุณเหมือนกันขอบคุณเหมือนกันครับขอบคุณเหมือนกันครับ
จริงๆมันดีมากๆสำหรับผมอะไรเงี้ยสำหรับการที่เราเป็นนักแสดงรุ่นใหม่แล้วแบบไม่อาจจะแบบ เรายังต้องเรียนรู้อีกเยอะแล้ว
อืม
ได้อะไรจากพี่คิดบ้างพี่คิดนี่คือแบบ
ก็การที่มาทำงานด้วยกัน
เขาปล่อยพลังมาเขาพูดทีเดียวจบ
เออ
เราได้อะไรบ้าง
จริง พี่คิดเขา improvise เก่งมากแล้วท่าทางเขาแบบ แบบ เราก็ต้องไปกับเขาอะไรเงี้ยมันทำให้แบบ
คือจริงๆก็เก็บกดมาหลายเรื่องแล้วไง
<laughs> ใช่
ไอ้สามสี่เรื่องที่ผ่านมานี่คือแบบโอ้
เครียดใช่ไหมฮะ
ไม่ไหวแล้วกระดูกกระเดี่ยวจะพัง
แต่ผมรู้สึกว่า
แล้วพอมาเรื่องนี้แบบรู้สึกโอ้ได้ปลดปล่อยแบบสบายมากแบบว่าใช่
การ improvise ของพี่คริสเนี่ยมันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันสดใหม่
ใช่ใช่
โอ้ขอบคุณมาก
ใช่
จริงแบบเดี๋ยวเราต้องเรียนรู้กับพี่ชาคริตอีกเยอะ
ขอบคุณครับ
แล้ว
ไป
เลย
เราตามเขาทันไหมเวลาเขา
ด้วยกันไปด้วยกัน
improvise มาเราตามทัน
ไป
บางทีก็ไม่ทัน ช่วงคัดแรกๆอะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบอ๋อโอเคเราเริ่มจับจังหวะพี่
เออ
เดี๋ยววันนี้ไปถ่ายวันแรกอยู่ดีมีฉากเต้นด้วยผมเต้นเลยเหรอ
ชาคริตถูกแล้ว
แต่ว่า
แต่น่ารักมาก
เราก็โดนเซอร์ไพรส์เหมือนกันเขาก็คงน่าจะมีอะไรสนุกสนุกน่ารักน่ารักให้ทำเยอะมาก
ครับใช่ครับ
อย่างพี่คิดมาร่วมกับ
ใช่
GMMTV เราก็เจอสองคนนี้เรารู้สึกเราเด็กลงไหมหรือว่าเรารู้สึกว่าสดใสขึ้นไหม
ครับ คือผมมานั่งแล้วนั่งดูคือความสดใสของ energy ในกองผมแบบว่า
คิดถึงเราตอนไหน
สัจธรรมเนาะ
ยังไงมันยังไง
คือเราก็คิดในใจครั้งหนึ่งกูก็เคยเป็นแบบนี้แหละ
เออ
เราจะไปทีมท็อกเลยเหรอ
และแล้ววันเวลามันก็ผ่านไป
แต่เรียนรู้อะไรจากน้องๆอ่ะ
โอมคือความคือรุ่นใหม่คือ
เพราะว่าน้องเรียน
energy แบบว่าคือ positive มากแล้วก็แล้วผมอาจจะโชคดีมั้งครับเพราะพอได้เข้ากับเอิร์ธกับมิกแล้วคือความเป็นธรรมชาติเขามีสูงอยู่แล้วแล้วพอยิ่งเขาสนุกกับการเข้าซีนปุ๊บเขาสามารถปล่อยออกมาได้ด้วยความที่พื้นฐานที่เขามีความรักในศิลปะการแสดงผมดูแล้วรู้เลยว่าสองคนนี้คือ มีความรักในการแสดงแล้วก็อยากที่จะไปอีกไปอีกอะไรเงี้ยซึ่งพอเราได้เข้ากับแบบเนี้ยมันก็เป็นหน้าที่แล้วมันก็เป็นความรู้สึกของเราที่วันหนึ่งเราครั้งหนึ่งเราเคยเป็นเขาแล้วเราผมได้เข้ากับพี่นกสินใจได้เข้ากับพี่จอนนี่ได้เข้ากับพี่ออฟอะไรเงี้ยแล้วทุกคนเขาก็ส่งให้เราทำให้เราได้เรียนรู้อะไรไปแล้วเราได้เรียนจากเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาได้ให้อะไรเราไปบ้างอะไรเงี้ยวันนี้มันอาจจะถึงจุดของผมบ้างที่ถ้าเกิดผมมีอะไรที่ช่วยน้องได้หรือพาน้องไปเราก็เรียกว่าลงเรือลำเดียวกันแล้วก็ไปด้วยกัน
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ครับ
มีอะไรบอกพี่เขาก่อนไหมคะ
ผมครับครับ
ผมจะลอยแล้วครับเนี่ย
ครับ
<laughs> แต่ว่าขอบคุณจริงๆครับฝาก
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับครับผม
เลยครับ
อ่ะฝากแล้วฝากซีรีส์หน่อย
ฝากเนื้อฝากตัวไว้เหมือนกันครับ
ฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยฮะ
ครับ
เรา
ครับ
ฮะมาเลยครับ
จะได้ดูเมื่อไหร่ครับผม
ครับผมก็ พวกเรานะฮะทีมนักแสดงแล้วก็ทีมงานนะครับผมก็ ฝากเรื่อง Ossan's Love ด้วยนะครับผมบอกเลยทุกคนต้องชอบแน่นอนครับเพราะว่าพี่คริสพูดมาขนาดนี้เอิร์ทมิกซ์พูดมาขนาดนี้ทุกคนต้องรอดูแล้วนะครับฝากด้วยนะฮะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับผม